ตรีนะครับ แล้วก็ขอบข่ายอำนาจหน้าที่นะครับ ทั่วทั้งจังหวัด นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ทั้งเรื่องของการคุ้มครองแรงงานนะครับ ดูแลเรื่องของสวัสดิการอะไรทุกอย่างนะครับ
ที่พิธีกรในวันนี้ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะขออนุญาตนำเรียนผู้บริหารจากทางด้านเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะท่านแรกท่านดรชา
องค์การบริหารส่วนตำบลดงลาน องค์การบริหารส่วนตำบลขอนแก่น และเทศบาลตำบลนิเวศ ได้จัดทำโครงการตรวจแนะนำการป้องกันและระงับอัคคีภัยประจำ
ไม่ได้จุดจุดใหญ่ ถ้าจุดเล็กๆที่เกิดขึ้นสถานประกอบการวันนี้ท่านมา ยี่สิบสอง แห่ง ถ้าท่านมีทักษะความรู้เบื้องต้น ไปไหนมันจะจบ อย่างมากท่านก็เสีย ค่า ถังเคมีไม่เกินพันเอง แต่ถ้าเลยไปสักห้านาทีหรือสิบนาทีเนี่ยสูญเสียน้อยลง แล้วขณะเดียวกันการสูญเสียทุกอย่างเนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วย บ้านช่วยเมืองด้วย มีอยู่สองภัย <coughs> ภัยที่เกิดจากธรรมชาติ ท่านเห็นไหมลิบอนไหม ลิเบีย เนี่ยอันนี้ภัยจากธรรมชาติเราคงแก้ไขไม่ได้ แต่ว่าภัยเกิดจากอุบัติเหตุอันเนี้ยเราช่วยได้เราคิดว่าโครงการนี้ก็จะมีโครงการต่อๆไป เพราะว่าสถานประกอบการเนี่ยท่านมาวันนี้ผมเนี่ยก็ยังมีอีกหลายคนที่
นี้นะคะ คือด้วยว่าโครงการนี้ ด้วยภารกิจของสำนักงานก่อนดีกว่าค่ะภารกิจการแต่เราก็เลยท่านก็ได้ให้โอกาสเราเข้ามาชี้แจงเข้ามาคุยในกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่เราบังคับใช้อยู่
มา หัวข้อแรกนะครับ หัวข้อแรกในการปฐมพยาบาลนะครับ เหตุการณ์ที่เราอาจจะเจอนะครับอย่างเช่นการ
กำมือขวานะคะขึ้นแน่นๆค่ะแล้วก็ชูมาชูมือขึ้นพร้อมๆกันนะคะแสดงให้เห็นนะคะถึงความพร้อมนะคะที่เรานะคะจะเข้ารับการอบรมนะคะ